Thank you ต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปที่แล้วเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใส่กรองไปแล้วคลิปนี้ครับนี่ <c oughs> กรองอากาศนะครับแท้เบิกศูนย์เนาะราคาก็ผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับโอเคก็ไม่ได้เปลี่ยนยากครับตัวนี้ e v e r อร์เรสองจุดสองเขาจะเป็นมอกรองเหลี่ยมนะครับก็จริงๆอยากให้ระวังสายสายน้ําตัวนี้นะครับถ้าเครื่องยนต์มันเราจอดทิ้งข้ามคืนไว้อะเครื่องไม่ได้ร้อนมากอะ่ะถอดถอดสายนี้ออกก่อนก็ได้เพราะว่าเวลาเราจะถอดฝาก,กองนี้ออกปุ๊บพอมันงัดสายนี้ขึ้นอะ่ะเดี๋ยวไอตัว หัวท่อตัวนี้มันจะหักนะครับมันจะหักอย่างคันนี้ยังไม่ได้ร้อนมากวผมลองเปิดอ่ะเนี่ยไม่ได้ร้อนนะครับคันนี้เครื่องไม่ได้ไม่ได้ร้อนมากเมื่อกี้แค่ย้ายไปล้างคราบน้ำมันนะครับก็นี่เดี๋ยวดูนี่ นี่นครับท่อตัวนี้นะครับที่ต้องระวังก็บีบตัวสีเทานี้นะครับสองข้างบีบแล้วก็ดึงถอยหลังออกปึ๊บนี่เห็นไหมนะครับเอามันออกจากอันนี้นิดนึงนะครับแล้วก็งอมันออกมาคือให้มันเกะกะน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะหนีบกับตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ ตัวฝานี่เองนะครับก็ของ a อเบรที่เป็นมอกรองเหลี่ยมเนี่ยก็จะมีตัวล็อก3ตัวนะครับก็ปลดนะครับปลดเลยมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ3าตัวนี้นะครับแล้วก็ผมจะปลดสายแอร์โฟเพื่อที่จะได้ยกฝาขึ้นง่ายๆเพราะว่าถ้าเราดึงฝานี้ขึ้นปุ๊บมันจะติดสาย i อร์โฟตรงนี้เห็นไหมครับอ่าปลดสาย i อร์โฟก็คือ ดึงกิ๊บสีแดงถอยหลังมานะครับแล้วก็บีบตรงนี้ดึงออกนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ติดกับฝานะครับมันไมไ่ติดกับฝาอ่านเดี๋ยวดูนะครับผมจะถอยหลังออกนี่เห็นไหมนี่แล้วผมก็ยกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับยกขึ้นลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็เอาตัวแผ่นกรองออกมานะครับอึ๊บนี่คือแผ่นกรอง อันเก่านะครับเดี๋ยวดูอันใหม่นะครับอันนี้ก็แท้เบิกศูนย์จริงๆอยากจะลองใช้แบบพวกไส้กรองแต่งแต่ว่ายังคิดไปคิดมาแล้วยังดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญ,ญาตใช้สองมื่อดูความแตกต่างอันนี้อันเก่านะครับอันนี้อันใหม่นะครับดูจากนะครับ สภาพตัวโครงพลาสติกนะครับตัวนี้งอหมดแล้วนะเพราะมันร้อนเนาะอยู่ในห้องเครื่องมันร้อนอันนี้ก็ยังเรียบอยู่นะครับขาวๆใสๆเลยอันนี้ก็จะดำแล้วนะครับเนาะเห็นไหมครับแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับโดยที่ให้โครงพลาสติกสีดำยอยู่ด้านบนนะครับยกนี้ขึ้น แค่นี้เองให้ขอบตัวนี้มันลงไปนะครับโอเคนะครับใส่ฝาก้องขึ้นที่เดิมนะครับใส่ฝาก้องคื้นที่เดิมก็คือเอาแง่งแง่งตัวนี้เสียบเข้ากับฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้าไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วปิดลงไปล็อก1นึนะครับสอสนะครับใส่ท่อน้ำกลับคืนนะครับใส่สายแอร์โฟคืนเสียบเข้าไปก่อนนะครับกึ๊บแล้วก็กดสีแดงเข้าไป ไหมครับแค่นี้จบสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับแต่จริงๆแล้วตอนเอาไส้กรองเดิมออกครับ<อ>ก็เป่าทางความสะอาดข้างในนิดนึงเนาะอันนี้เดี๋ยวผมไปเป่าทีหลังแล้วกันเพราะว่าปั๊มลมมันอยู่อีกที่หนึงอ่ะต่อไปเรามาเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับกรองแอร์ก็ราคาเท่าไหร่นะ499บาท นะครับ499บาทของศูนย์ก็เปิดฝั่งคนนั่งเนาะนะครับเปิดลิ้นชักออกมานะครับผมแนะนำว่าเอาของข้างในออกก่อนนะครับจะได้ง่ายกับอันนี้อันนี้ก็เป็นพวกแฟ้มใบเสร็จการซ่อมบำรุงนะครับเอาของออกให้หมดนะครับสมุดคู่มือ เพราะว่าเดี๋ยวตอนมันจะได้ไม่เทกระจาดลงข้างล่างอ่ะเนอะไหมเออนะครับอ่ะหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นบีบตัวนี้บีบตัวนี้เข้ามาด้านในนะครับเพื่อปลดสลักออกมาเห็นไหมฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ขออนุญาตปรับเป็นกล้องหน้านะครับ ลงมาแล้วบีบเข้ามาแล้วก็ปลดลงนะถ้าเราไม่เอาของข้างในออกอะมันจะเทกระจาดลงเนาะโอเคมาด,ด้านในนะครับฝามันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับฝาอยู่ตำแหน่งนี้วิธีการเปิดนะครับวิธีการเปิดนะครับฝั่งนี้นะครับมันจะมีตัวบีบอยู่ นี่นะครับบีบนะครับบีบแล้วก็ปลดออกมาเห็นไ,ไหมครับฝั่งนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นสลักเห็นไ,ไหมครับเป็นสลักดึงออกมาเนาะผมเปิดแฟลดีกว่ัปึ๊บแล้วก็ตัวไส้กรองครับก็ดึงมาเลยครับดึงมาเลยมาลุ้นกันจะมีขี้หนูไหมไม่มี นะครับนี่ก็คือกองแอร์ของเดิมที่ใช้อยู่นะครับนะเดี๋ยวเรา <Okay. S 1> เปลี่ยนอันใหม่ ของใหม่นะครับนี่ของนี่ของเดิมอันนี้ของเก่าของเดิมนะครับนี่ของเดิมนี่ของใหม่นะครับจริงๆของเก่าเนี่ยผมก็เพิ่งเป่าทำความสะอาดไปได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับนะครับนี่ของใหม่นะครับอ่าโอเคใส่เข้าไปเลยเขาก็จะมีลูกศรบอกนะครับว่าอ่แอร์ฟลอ์ความฟลอ์อ่ะมันมันจะไปทางไหน เนาะก็คือลมอ่ะพัดลมอ่ะมันอยู่มันอยู่ข้างล่างอยู่ในนี้นะครับคือมันจะดูดลมจากด้านบนนะครับดูดลมจากด้านบนลงมาไหลเข้าไปในนี้เพราะฉะนั้นอากาศมันไหลมาทางนี้ลูกศรก็ต้องชี้ลงนะครับลูกศรก็ต้องชี้ลงแบบนี้นะครับใส่เข้าไปเลย คือจริงถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะไม่ได้มันต้องกลับอีกทางหนึ่งเป็นด้านนี้นะครับนะครับมาเห็นไหมเข้าล็อกแล้วก็เอาเจ้าฝานี้ใส่กลับที่เดิมโดยที่เอาด้านที่เป็นตารางเนี่ยออกมาเอาด้านเรียบเข้าไปข้างในนะครับใส่เดือยเข้าไปก่อน างซ้ายนะครับแล้วก็ปิดเข้าไปกดจบแค่นี้ยกเกะขึ้นดันหนึ่งสองซาำแค่นี้นะครับแล้วก็เก็บของกลับที่เดิมนะครับของกลับที่เดิมก็จะ,จะมีแค่พวกเอกสาร ประจำรถนะครับไม่ได้มีอะไรไมากหลักๆก็จะเป็นชุดนี้นะครับแค่นี้นะครับการเปลี่ยน ใส่กองแอร์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวการเปลี่ยนกองโซลานะครับกองน้ำมันเชื้อเพลิงขอยกยอดไปเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะโอเคเรียบร้อยครับเปลี่ยนกอง2ตัวนะครับกองอากาศกองแอร์เหลือ กลองโซลา่าเดี๋ยวยกยอดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากเนาะสั้นๆสั้นๆน,น,นะครับเดี๋ยวรีบทําอันต่อไปเลยตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับเราเริ่มทํากันมาตั้งแต่1ิบโมงปะ่ะประมาณสิบโมง1ิบเโมงประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายรถนะครับไปไว้อีกที่หนึ่งเพื่อทำการเปลี่ยนไส้กองนะ้ำมันเชื้อเพลิงห,หน้าเปื้น นะครับตรงนั้นอะ่ะมันจะเลอะได้เยอะกว่าแล้วก็เรื่องกลิ่นนะครับในใน,ในห้องเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสําหรับเรื่องกลิ่นสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวกลิ่นมันจะคลุ้งห้องเดี๋ยวย้ายไปที่ที่อู่ข้างหลังนู้นนะครับโอเคครับสําหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับเป็นแนวทางนะครับสองอย่างเนี้ยกองอากาศกองแอร์ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ง่ายๆผู้ชายก็ทําได้ผู้หญิงก็ทําได้ง่ายๆเลยหรือว่าถ้าใช้ไปแล้วก็ ถอดออกมาเป่าทำความสะอาดเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับทั้งสองตัวเลยทั้งกองกองเครื่องกองแอร์นะครับถอดมาเป่าบ้างนะครับไม่ได้จํากัดระยะนะไม่ไม่ได้กําหนดว่าเป็นกิโลต้องกี่กิโลเพราะว่าหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเมตรของแต่ละคนไม่เท่ากันหนึ่งกิโลเมตรบางคนเป็นหนึ่งกิโลเมตรในเมืองหนึ่งกิโลเมตรบางคนเป็นหนึ่งกิโลเมตรนอกเมืองหรือหนึ่งกิโลเมตรของบางคน เป็นตามชนบทที่มีฝุ่นยเยอะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งถอดมาเปาเลยนะครับยังไงก็ดําอยู่แล้วนะครับทั้งทั้งคู่เลยนะโอเคครับสําหรับคลิปนี้บายบายครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนกองน้ำมันเชื้อเพลิงกันขอบคุณมากครับสําหรับทุกคนที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปนะครับเป็นไดอารี่ของผมกับเจ้า f o r d Everest คันนี้ขอบคุณมากครับ